สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่สามสิบสี่แล้ว ยังอยู่ที่กิริยาอาการ ชนะ ภาษาฮกเกี้ยน เอี๋ย ภาษาจีนกลาง หญิง ภาษาอังกฤษ win แพ้ ภาษาฮกเกี้ยน ซู ภาษาจีนกลาง ซู ภาษาอังกฤษ lose ป่วย ภาษาฮกเกี้ยน ปี่ ภาษาจีนกลาง ปิ้ง ภาษาอังกฤษ sick ไอ ภาษาฮกเกี้ยน ข้อ ภาษาจีนกลาง เขอ ภาษาอังกฤษ cough ขุด ภาษาฮกเกี้ยน กุด ภาษาจีนกลาง วา ภาษาอังกฤษ dig
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก สี่สิบห้า บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ